ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับพี่ๆอ่ะหรือว่าทำงาน
ไปพี่ไป
ได้ไปด้วยเหรอ
พี่ไปฉีดเลย
ในผับเลยเหรอ
ใช่เขาเล่นด้วยเก้าเล่นถึง17นู่น เขาเล่นถึงวันไหลเลย
ผมไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
เก้า 15 ถึง 19 15ถึงเหรอ15 ถึง 19ป่ะที่ไปต่างประเทศอ่ะกับพีพี
จำวันไม่ได้อ่ะ น่าจะประมาณช่วงนั้นครับ
เก้า
พี่เก้าครับกับ Philips
สวัสดีครับ
Dryer 8000ครับซีรีส์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ได้ประผมครับ
ขอขายของก่อนเลยนะฮะก็
อ่าครับต่อ
วันนี้มาเปิดตัว Philips Hair Dryer S8000 นะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของไดร์เป่าผมนะก็สะดวกสบายรวดเร็วฮะก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ทดลองใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆผมรู้สึกว่า ผม happy มากๆกับการแบบว่าสระผมในตอนเช้าเพราะว่าสามารถเป่าได้แห้งได้รวดเร็วแบบ 2-3 นาทีก็ถ้าผมผู้ชายเนี่ยก็สามารถแห้งได้แล้วแล้วก็ยังดูแลเส้นผมของผมก็ เขาบอกว่าผมของคุณเนี่ยจะไม่ชี้ฟูเลยเมื่อใช้ Philips ของเราฮะอยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆครับก็อย่างที่บอกนะว่าจะดูแลเส้นผมของเราด้วยไม่ให้แห้งเสียหนังศีรษะของเราไม่แห้งเสีย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ ชอบสระผมบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าผมของตัวเองเนี่ยแห้งเสียครับ
แล้วปกติเราดูแลผมเรายังไง
ฝากด้วยครับ
ยังไงบ้าง
บ้าง
ต้องขอเล่าก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้ผมเนี่ยหนักมากๆในการทำงานก็จะโดนแบบผลิตภัณฑ์แบบแทบทุกวันเลยบางทีแบบหนักบ้างเบาบ้างแต่ผมก็รู้สึกว่าแบบว่า ผมก็ต้องแบบว่าหาแชมพูอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเหมาะกับผมของเราหรือว่าเหมาะกับปัญหาของเรามากจริงๆแล้วก็พยายามแบบว่าเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมอะไรแบบนี้
อย่างตัวนี้มันแตกต่างหรือว่าตอบโจทย์จากรุ่นอื่นๆยังไงบ้างครับ
ครับ ผมเชื่อว่าอย่างที่ผมบอกนะผมเชื่อว่าไดร์เป่าผมที่ทุกคนมีเนี่ยก็สะดวกสบายสามารถเป่าให้ผมของตัวเองเนี่ยแห้งได้ไว ตามที่ตัวเองเคยใช้แต่ S8000 ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามีน้ำหนักที่เบา แล้วก็กระทัดรัดมีรูปดีไซน์ที่สวยงามมากๆก็ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นข้างๆก็จะเป็นสีแชมเปญครับ
ฝาก
ครับ
ฝากหน่อยครับสำหรับ
ฝากด้วยนะครับก็ S8000 ของเรานะครับ Philips ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยดูแลเส้นผมของทุกคนครับผมฝากด้วยครับ
ล่าสุดไปขึ้นเวทีลิเก
ลิเกมา
มาเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ครับ
มีเรื่องเล่าเยอะมากเลยฮะ
เออ
ตื่นเต้นมากๆแต่ตอนที่พี่ๆติดต่อมาบอกว่าอยากให้ผมไปเนี่ย ผมก็ลังเลอยู่นะแต่พอบอกว่าได้ไปคณะพี่แบงค์เนี่ยผมรู้สึกว่าผมตอบเลยเพราะว่าผมเคยทำงานร่วมงานเคยไปออกรายการกับพี่แบงค์มาก่อน แล้วก็ได้เป็นศิลปินคนเดียวในเทปนั้นที่แบบว่าได้มีโอกาสพูดคุยกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าถูกชะตาด้วยพูดคุยถูกคออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากไป ลองเรียนรู้กับพี่แกเลยฮะ
เขาบอกเราแต่งออกมาแล้วหน้าหวานมาก
น่าหวานมาก ผมยังตกใจเลยไม่รู้ว่าต้องขอบอกก่อนว่าไม่รู้ว่า ดูดีหรือว่าโดนแกล้ง
เออ
เพราะว่าผมก็เตรียมใจไว้ประมาณหนึ่งแล้วว่าตอนแรกก็จะโดนแกล้ง แต่ตอนแรกที่ผมไม่ได้เตรียมตัวเลยคือ ผมคิดว่าเป็นการแบบว่าไปถ่ายรายการเฉยๆไปที่คณะแกแบบว่าตอนช่วงกลางวันหรือว่าแบบว่าช่วง ฝึกเรียนอะไรประมาณเนี้ย แต่พอรู้อีกวันก็คือแบบว่า เขาขึ้นป้ายแล้วหน้าวัด ว่าจะมีโชว์วันนี้ พร้อมกับแบบว่าแขกรับเชิญก็คือเก้านพเก้า ก็รู้สึกตกใจนิดนึงก็ ขาสั่นขึ้นมาทันทีเลยอ่ะพี่
แล้วเราการร้องการรำลิเกอะมันยากมากเลยเก้าเราต้องไปฝึกฝนอะไรยังไงไหมครับ
ผมรู้สึกว่ายากนะยากเพราะว่ารู้สึกว่าต้องเป็นคนที่ใจรักมากๆแล้วก็เรียนรู้แบบว่ามาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยอ่ะเพราะว่าผมก็เห็นในคนในคณะเขาก็จะแบบว่าปั้นตั้งแต่กันแบบตัวเล็กๆเลย แต่ทุกคนที่ในคณะน่ารักมากๆดูแลผมดีมากๆครับแล้วก็แบบว่าพยายามสอนผมหลายๆอย่างผมก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยถึงมีแฟนคลับแล้วก็ถึงมีคนสนับสนุนเยอะมากเพราะว่าผมได้ไปสัมผัสมากับตัวแล้วว่าคณะของพี่ๆเขาเนี่ยน่ารักมากจริงๆไม่ว่าจะทั้งคุณแม่ แล้วก็พี่แบงค์เองเขาดูแลผมดีมากๆแล้วก็จัดสถานที่จัดอะไรให้แบบพี่ๆน้องๆแฟนคลับผมได้ดีมากๆเลย
แต่พี่แบงค์บอกว่าแฟนคลับเขาส่วนหนึ่งก็ไปหาเราแล้วนะตอนนี้
ไปหา
เหรอฮะ
แต่เราแย่งแม่ยกเข้าไปนะ
เออเรา ดึงแม่ยกไปแล้วแม่แม่
รู้สึกดีใจฮะวันนั้นที่ผมได้ไปผมก็ได้ ขวัญน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแฟนคลับพี่ๆของพี่แบงค์ด้วยก็รู้สึกดีใจประทับใจฮะก็มีโอกาสอยากร่วมงานกันอีกครับ
โอกาสหน้าแสดงว่าถ้ามีอีกติดต่อมาได้เราก็
ติดต่อมาได้เลยครับ แต่ของงานไม่ใหญ่มากนะตื่นเต้นมากวันนั้น
เออ ต้องไป
ก็พี่คิดดูดิว่าแบบ
ก็
ใหญ่กว่างานแฟนมีตผมเองอีกอะที่นั่งอะ
เออ
ใช่ผมแบบว่าตื่นเต้นมากๆเพราะเห็นหน้าเวทีจริง
อย่างนี้ถ้าพอมันรีวิวมากับพี่แบงค์อีกเราจะต้องไปฝึกลิเกอะไรเพิ่มเติมไหมเพื่อเออเอาใจแม่ยกนะไหนๆเขาก็เออมาทางเราแล้วนะเก้า
โหน่าจะฝึกเยอะมากเลยเพราะว่าทั้งการเอื้อนการรำอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆพี่แบงค์เขาก็จะมีคนที่เขาแบบว่าเคยเรียนมาก่อนเขาก็จะแบบว่าเขาก็จะรู้มืออยู่แล้วต้องเรียนอีกเยอะเลยฮะ
เลื่อนหน่อยสิ เออ ครับ
ไม่แปลกใจเลยครับว่า
แม่ยกเยอะ
ใช่ครับ
อ่ะหลังจากนี้เห็นว่าเดี๋ยวต้องบินไปต่างประเทศ
โห เอาเป็นว่าอีก2 เดือนข้างหน้าผมว่าผมน่าจะอยู่ต่างประเทศเยอะกว่าอยู่ที่ไทยก็เป็นทริปที่แบบว่า ไปเที่ยวกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับทริปยุโรปก็จะมีเยอรมันอิตาลีออสเตรียอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ครับผม
อันนี้คือเป็นช่วงยาวตลอดต่อเนื่องหรือไปก็กลับมาด้วยหรือไปอยู่
ก็จะมีแบบว่ามันชนกับแบบพรีเซนเตอร์ที่ผมว่าต้องไปดูงานที่เยอรมนีแล้วก็กลับมาประมาณสัก2 วันผมก็ต้องบินไปทริปนี้ต่อ แล้วก็เดี๋ยว ต้นเดือนหน้าประมาณวันที่15หรือ19นี้ผมก็ต้องไปที่ฝรั่งเศส ครับผม ก็ยังไงก็ฝากถึงแฟนๆที่อยู่ไทยก็รอผมหน่อยครับ
จะเห็นว่าเดือนหน้าก็มีทริป กับพีพีด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะก็มารอลุ้นกันฮะว่าจะเป็นทริปอะไร ครับผมฝากด้วยครับฝาก 9PP ไว้ด้วยครับ
อืมอ่ะเราเตรียมความพร้อมอะไรยังไงเก้า
ก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลยก็เตรียมแบบว่าปกติเลยฮะว่าการทำงานว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานอะไรแค่นั้นแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ฮะว่าจะไปทำงานอะไร
อืม
แต่รับรองว่าเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว
แล้วอย่างละครล่ะคะ
ละครนะครับเราจะได้เห็นไหมครับ
แฟนๆจะได้เห็นบ้าง
ละครเหรอฮะตอนนี้ล่าสุดก็แอบได้ไปคุยงานได้ไปคุยละครใหม่มาเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นละครแนวไหนได้เล่นคู่กับใครบ้างเปิดกล้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุยกับทางสถานีหรือผู้จัดเขาชูดเรามาแล้ว
คุยกับทางช่อง
ทางสถานีครับ
บทบาทที่จริงเก้าเราอยากเปลี่ยนอะไร character เป็นแบบไหนอะไรไงไหมเมื่อตอนนี้ละครมันมี
บทบาทผมเหรอ ผมอยากลองเล่นหลายแนวนะผมเห็นรุ่นผมเห็นล่าสุดผมก็เห็นแบบว่ารุ่นพี่หลายๆคนแบบว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยแบบว่า เล่นบทพระเอกแบบว่าที่มันแบบว่าพระเอกมากๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอหลังๆมามันก็แบบว่ามีฉีกมากขึ้นเป็นพระเอกที่แบบว่ามันมีแบบภูมิหลังที่แบบว่าดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นอะไรก็น่าสนใจครับใช่ใช่มันผมรู้สึกว่ามันทำให้ บทละครเนี่ยมันดูแบบน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเพิ่มมากขึ้นแบบว่ามันสามารถดึงดูดคนดูได้มากขึ้นอะไรเงี้ยผม
แสดงว่าเราก็อยากเป็นพระเอกร้าย
ได้เวลาแบบ
มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ขนาดร้ายแต่อาจจะแบบว่า รู้สึกว่ามีภูมิหลังหรือมีเรื่องเล่าแบบให้เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อย่างปัจจุบันละครอย่างเงี้ยเก้าเรามองไงมันอาจจะเป็นแบบว่าpart สั้นๆแล้วมันเป็นเหมือนโซเชียลมันกำลังมาบางคนอาจจะพอเป็นแพลตฟอร์มนี่ไม่ใช่แบบทีวีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ผมว่ามันรู้สึกว่ามันดีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า บางคอนเทนต์หรือว่าแบบบางซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์สั้นแบบ5-6ตอนอะไรประมาณเนี้ย
คนอ่ะ
ผมรู้สึกว่ามันกลับสร้างแบบว่ากระแสให้กับคนดูได้มากแล้วก็แบบว่าทั่วโลกได้จริงๆเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันกระชับแล้วเนื้อเรื่องมันเข้มข้นหรือแบบว่ามันดูมีอะไรเอาจริงผมว่ามันเป็นการบ้านของผู้จัดสมัยนี้ว่า บทบาทประเภทไหนหรือว่าคอนเทนต์ประเภทไหนที่คนเราติดตามกันหรือว่าแบบอะไรประมาณเนี้ยฮะ ครับผม
แต่ของเก้าก็จะมีให้ได้ติดตามกันตลอดเร็วๆนี้งานแสดงอะไร
ครับผมเร็วๆนี้แน่นอนครับผมก็ถ้าแบบว่าถ้าไม่ผิดพลาดหรืออะไรก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับว่าเป็นละครแนวไหน ครับผม
โอเคขอบคุณเก้าครับยินดีถ่ายรูปนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ
ครับ